ผมทำงานเป็นคนกวาดถนน ดูแลต้นไม้ ดูเป็นงานที่เหนื่อยลำบาก และคงเป็นงานสุดท้ายที่หลายคนเลือกทำ แต่ผมภูมิใจที่ได้ทำ ผมได้ดูแลต้นไม้ของพ่อ ดูแลถนนที่พ่อสร้างไว้ให้ทุกคนได้สะดวกสบาย เหมือนเดิม เล็กตก
ค่ะ
เล็กตก
ค่ะ เพิ่มลูกชิ้นด้วยนะคะ
โอ้ วันนี้แถมเหรอ
ค่ะแถมค่ะค่ะค่ะ
อือหือ
พิเศษให้เลยค่ะ
โอ้โห
ภูมิพลอดุลยเดช
อย่างนี้ยังไม่มาอุดหนุนกันได้ยังไง
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
สยามบรมราช
ข่าวมาแล้วเหรอข่าวมาแล้วเหรอ
บรมนาถบพิตรสวรรคต ลงวันที่ สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เฮ้ยดูดิ
นั้น
ดูนี่
ถือว่าเป็นการสูญเสียและความวิปโยคยิ่งใหญ่ที่สุด
จนมาวันนี้ วันที่พ่อไม่อยู่แล้ว เหมือนทุกอย่างมืดมนไปหมด มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำตา สิ้นหวัง หมดกำลังใจจะทำอะไร กี่สิบปีที่ท่านทรงงานหนัก ไม่เคยหยุดพัก เพื่อให้พวกเราสุขสบาย พ้นจากความอดอยาก
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่พระสกนิกรน้อมรำลึกใส่เกล้าใส่กระหม่อมนะคะนั่นคือตอนที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตรัสถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชบรมราชชนนีนะคะว่าตอนที่สมเด็จย่าทรงประชวรเคยตรัสเอาไว้ว่าถ้าตายแล้วห้ามร้องไห้เพราะเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตลองไปติดตามกันค่ะ
มีประโยชน์ท่านมีประโยชน์ ฉะนั้น ที่สวรรคต ก็ทำตามที่ท่านรับสั่ง บอกว่าแม่แก่แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย
แล้วผมก็เข้าใจ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ รวมถึงคุณที่กำลังดูอยู่ เข้าใจว่าเราร้องไห้ได้ เสียใจได้ แต่ชีวิตเราทุกคนต้องดำเนินต่อไป ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
มาน้ำไหมครับผม
เป็นคนดี ขอบใจมาก
ครับผม
ตามรอยพ่อต่อไป
ลุงไปสนามหลวงปะครับ ผมรับส่งฟรีทำดีตามรอยพ่อ
ไปเข้าไป เดี๋ยวลุงเอาของไปเก็บแป๊บนะ
ไม่เป็นไรครับลุง เราคนไทยเหมือนกัน มีพ่อองค์เดียวกันครับ
อืมรอลุงเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ครับผม
ดอกไม้ครับดอกไม้ครับ ดอกไม้ครับ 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 ดอกไม้ครับดอกไม้ครับ ดอกไม้ครับ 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 ครับ ดอกไม้ครับ
พ่อไม่ได้จากเราไปไหน พ่อจะสถิตในใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร